สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูมะพร้าวนมสดที่หลายๆคนอยากได้นะคะ จัดมาให้ทีเดียวทั้ง สี่ แบบเลยค่ะ ใช้มะพร้าวสดมะพร้าวน้ำหอมตาม request เลยนะคะ หนึ่ง ลูกจะได้น้ำมะพร้าวประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิลิตร แก้วแรกมะพร้าวนมสดเย็นใส่น้ำมะพร้าวที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วย ICEHOT All Purpose Creamer Concentrate ตัวนี้จะเข้มข้นกว่าครีมเมอร์หรือนมข้นจืดทั่วไปถึง สาม เท่านะคะ ใช้คู่กับเมนูนมสดจะทำให้อร่อยหอมมันนัวยิ่งขึ้น อย่างแก้วนี้เราก็ใส่แค่ สิบห้า มิลลิลิตร เองค่ะ มาเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่ที่น้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ว่ามีรสชาติหวานมากน้อยแค่ไหน ต่อด้วยนมพาสเจอร์ไรซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ครีมเมอร์ตัวนี้ไม่กลบกลิ่นมะพร้าวนะคะ ยังช่วยให้กลิ่นมะพร้าวหอมๆ รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวอีกด้วย ต่อกันที่อีก สาม แก้ว เราจะทำส่วนผสมชั้นล่างพร้อมกันเลย นั่นก็คือใส่น้ำมะพร้าวแก้วละ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต่อด้วย ICEHOT All Purpose Creamer Concentrate แก้วละ สิบห้า มิลลิลิตร ชูรสชาติชูกลิ่นชากาแฟและวัตถุดิบหลักอย่างเช่นโกโก้และเผือกหอมของเราวันนี้ เติมด้วยนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร ถ้ามะพร้าวใครหวานมากก็ลดนมข้นหวานได้นะจ๊ะ แต่ถ้ามะพร้าวเราติดเปรี้ยวเนี่ยก็สามารถเพิ่มนมข้นหวานได้ หรือถ้าไม่อยากให้หนักนมเกินไปก็เพิ่มเป็นน้ำเชื่อมได้ค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดความหวานให้เข้ากับมะพร้าวท้องถิ่นที่เราหาซื้อได้เลยค่ะ มาเริ่มทำชาไทยกัน ลวกถุงกรองชาด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน ตักชาไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยจ้า รสชาจะได้ชัดๆ น้ำร้อน แปดสิบ มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบแช่ชาไว้เลย สอง นาทีจ้า มาสกัดน้ำชาไทยให้ได้ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้วต่อมาจะเป็นโกโก้ เราใช้ผงโกโก้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ตักแบบพูนๆเลยนะคะ น้ำร้อน หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมผงโกโก้ให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดี ถ้าสงสัยว่าใส่สองช้อนชาเลยไม่ได้หรอ โกโก้จะเข้มเกินหน้ามะพร้าวไปนิดนึงค่ะ ต่อด้วยเผือกเราก็จะใส่ผงเผือกที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งแบบพูนๆเช่นกัน น้ำร้อน หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมให้ผงเผือกละลายเข้ากับน้ำร้อนดี เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้ก็เติมน้ำแข็งลงไป สามส่วนสี่ แก้วก่อนอย่าเพิ่งใส่เต็มนะคะ เราจะต้องลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุดค่ะ เพื่อสะดวกในตอนที่เราเทเครื่องดื่มชั้นบนลงไปเขาจะแยกชั้นได้ง่ายและชัดเจนขึ้น ทีนี้ก็อัดน้ำแข็งแน่นๆเต็มแก้วได้เลย เทเครื่องดื่มชั้นบนที่เตรียมไว้ลงไปให้ครบทุกแก้ว จากนั้นก็ตกแต่งด้วยมะพร้าวด้านบนตามชอบเลยค่ะ ข้อดีของครีมเมอร์ตัวนี้คือเขามีความเค็มเบาๆในตัว ช่วยลดความขมโดดของโกโก้นะคะ ความฝาดของชาไทย แล้วก็ความหวานที่มากเกินไปของเผือกด้วยค่ะ เนื่องจากผงเผือกเขาหวานในตัว ถ้าเราใส่เป็นนมข้นจืดหรือครีมเมอร์ที่เขามีความหวานโดยทั่วไปเนี่ยจะทำให้รสชาติเผือกหวานเกินไป ช่วยทำให้วัตถุดิบเครื่องดื่มชั้นบนเมื่อรวมกับมะพร้าวนมสดชั้นล่างแล้วดื่มง่ายกลมกล่อมมากขึ้น ส่วนแก้วมะพร้าวนมสดเย็นแบบเพียวเนี่ยก็ไม่หวานเลี่ยนด้วยนะคะ เข้ากันดีมาก หรือเพื่อนๆจะเอาครีมเมอร์ตัวนี้ไปผสมในเครื่องดื่มอื่นๆ ร้อนเย็นปั่น ก็จะช่วยยกระดับรสชาติเมนูเครื่องดื่มทุกแก้ว ให้รสชาติมีมิติกลมกล่อมโดดเด่น แล้วก็มี signature มากขึ้น แยกชั้นสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ รสชาติของชาโกโก้ แล้วก็เผือกเนี่ยยังเข้มข้นอยู่นะคะ แต่ไม่ถึงขนาดเข้มโดดแซงรสมะพร้าว ขณะดื่มเรายังได้รสสัมผัสของน้ำมะพร้าว และก็ขณะกลืนยังมีกลิ่นของมะพร้าวเบาๆหอมในลำคออยู่นะคะ ครีมเมอร์ช่วยเพิ่ม body ให้เครื่องดื่มทั้ง สี่ แก้วของเราวันนี้เนี่ยมีรสละมุนเต็มรสสัมผัสมากยิ่งขึ้น กลมกล่อมลงตัวแบบเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ รับสินค้าทดลองใช้ฟรี ICEHOT All Purpose Creamer Concentrate สามารถคลิกลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ ICEHOT All Purpose Creamer Concentrate หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มและเบเกอรี่ทั่วประเทศ สายช็อปออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee ค่ะ สะดวกกว่านั้น Line My Shop สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ อยากติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ไปตาม ไอ ดี ที่พิมพ์ไว้ให้หน้าจอได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกัน